แฮกเกอร์ Poly Network ยอมคืน Private Key ที่ใช้เข้าถึงเงินทุนมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ให้กับโปรเจกต์แล้ว แฮกเกอร์ Poly Network หรือที่รู้จักกันในชื่อ Mister White Hat ได้คืนเงินมูลค่า หกร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ที่พวกเขาขโมยไปจากเครือข่าย DeFi เมื่อเกือบสองสัปดาห์ก่อน ตามบล็อกโพสต์ที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา Poly Network ประกาศยืนยันว่าพวกเขาสามารถกู้คืน อี ที เอช ส่วนที่เหลือจำนวน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม อี ที เอช และ หนึ่งพันสามสิบสอง ดับเบิลยู บี ที ซี ได้สำเร็จแล้ว ซึ่งมีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่แฮกเกอร์ Mister White Hat ได้ส่ง Private Key ไปยังกระเป๋าเงิน Multi Signature Wallet ผ่านข้อความบนเครือข่าย โปรโตคอล Poly Network ถูกแฮกครั้งใหญ่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้สูญเสียเงินมูลค่ากว่า หกร้อย ล้านดอลลาร์ในกองทุน crypto ซึ่งนี่เป็นการแฮกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ DeFi แม้ว่าสุดท้ายเรื่องราวจะจบลงอย่าง happy ending ก็ตามอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการที่แฮกเกอร์ยอมคืน Private Key ให้กับนักพัฒนานั้นเป็นเพราะ มันเป็นเรื่องที่ยากเกินไปสำหรับพวกเขาในการฟอกเงินจำนวนมหาศาลเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากธุรกรรมทั้งหมดจะถูกบันทึกเก็บไว้บนบล็อกเชน ทั้งนี้แฮกเกอร์ได้สัญญาว่า เขาจะคืนเงินที่ขโมยมาทั้งหมดทันทีหลังจากที่มีการพูดคุยกับเหยื่อ นอกจากนี้พวกเขายังเขียนโน้ตขอโทษสำหรับการปล้นในธุรกรรมและเรียกมันว่ามันเป็นหนึ่งในการผจญภัยครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา แม้ว่าพวกเขาจะคืนเงินส่วนหนึ่งของเงินที่ถูกขโมยไปในวันนี้แต่เหรียญ crypto มูลค่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ยังคงติดอยู่ในกระเป๋าเงิน Multi Signature Wallet ที่แฮกเกอร์ยังเป็นคนถือคีย์อยู่ ในตอนแรกแฮกเกอร์ปฏิเสธที่จะคืนคีย์ให้กับโปรเจกต์โดยกล่าวว่าเขาจะทำเช่นนั้นก็ต่อเมื่อทุกคนพร้อมนั้นหมายความว่าแฮกเกอร์ตั้งใจที่จะรอให้ทางโปรเจกต์แก้ไขช่องโหว่นี้ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน ก่อนหน้านี้ Poly Network ได้เสนอเงินรางวัล bug bounty มูลค่า ห้าแสน ดอลลาร์อเมริกาให้กับแฮกเกอร์สำหรับการตรวจพบช่องโหว่ด้านความปลอดภัย แถมยังเสนอตำแหน่งหัวหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเครือข่ายให้กับแฮกเกอร์อีกด้วย กดอ่านข่าวแฮกเกอร์ Poly Network ยอมคืน Private Key ที่ใช้เข้าถึงเงินทุนมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ให้กับโปรเจกต์แล้ว ต่อที่สยามบล็อกเชน